ลำดับตอนนี้ไป ตั้งใจ บำเพ็ญกิจจิตภาวนา ซึ่งเราทั้งหลายได้มีศรัทธาว่า เป็นการปฏิบัติ ฝึกหัดอบรม ตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นหนทาง ให้เราทั้งหลายออกจากทุกข์ เพราะธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น เป็นนิยานิกธรรม นำผู้ประพฤติปฏิบัติ ให้ออกจากทุกข์ได้ เราทั้งหลายจึงมีศรัทธา และความพอใจ ได้สละกิจการงานน้อยใหญ่ เข้ามาฝึกฝนและอบรม ดับธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การปฏิบัติธรรมนั้น ถ้าเรา ศึกษาให้เข้าใจแล้ว ก็เป็นสิ่งที่ไม่เหลือวิสัย ที่เราทั้งหลายจะปฏิบัติไม่ได้ เพราะธรรมธาตุของจิตแล้วต้องการความดี เมื่อเรา ศึกษาให้รู้จักว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีจริง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีจริง การละสิ่งที่ไม่ดี ก็ไม่เป็นสิ่งที่เหลือวิสัย การทำสิ่งที่ดีก็ไม่เป็นสิ่งที่เหลือวิสัย แต่สิ่งที่ดีและไม่ดีนั้นมันอยู่ร่วมกันผสมกัน เราไม่สามารถที่จะมองเห็น ให้เข้าใจ โดยวิธีดูด้วยตาธรรมดาได้ ถ้าเราไม่ได้ตรวจตรองมองดูด้วยใจด้วย ถ้าเพียงแต่อาศัยตา รู้จักสิ่งที่ดีหรือไม่ดี ในหลักธรรมอันลึกซึ้งซึ่งเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ทุกข์เกิด ด้วยตาธรรมดาแล้ว ใครๆก็ พ้นจากทุกข์ได้ เพราะไม่มีจิตดวงไหนเลยที่ต้องการ ให้ ทุกข์เกิดขึ้นใน ตัวของตนเอง ใครๆก็รังเกียจทุกข์ ไม่ชอบให้ทุกข์เกิด ถึงแม้เกิดมาแล้วมีขึ้นแล้ว ก็พยายามที่จะแก้ไขอยู่ตลอดเวลา ทุกๆคนต้องการความสุขเท่านั้น เพราะฉะนั้นความสุขและความทุกข์นี่ มันเป็นอารมณ์ของจิตซึ่งเป็นนามธรรมเป็นของละเอียด อารมณ์ประเภทนี้ไม่ใช่วัตถุที่จะมองเห็นได้โดย ตาธรรมดา เพราะทุกข์มาจากเหตุ แต่ผลกิริยาที่มาจากเหตุตัวทุกข์ที่แท้จริงนั้น อาจจะรู้ได้หรือเห็นได้ที่แสดงมา แต่นั่นเป็นทางปลาย ผลมันปรากฏขึ้นแล้ว โดยมากโดยทั่วไปแล้ว เห็นผลเกิดขึ้น อาศัยสิ่งใด เราก็ไปรู้แต่สิ่งนั้น แล้วพยายามเอาสิ่งนั้นมาแก้ไข เพื่อให้พ้นจากทุกข์ เหมือนกับเราทั้งหลายเลย มนุษย์ทั้งหลายทั่วไปที่แก้ไขกัน เข้าใจว่า มีลาภเกิดขึ้นจะมีความสุข เข้าใจว่ามียศเกิดขึ้นก็จะมีความสุข ได้รับความสรรเสริญก็จะมีความสุข เข้าใจว่าความสุขที่เกิดขึ้น ที่มีอยู่ในกายในใจ นี่แหละเป็นความสุขที่แท้จริง เราไม่ได้ศึกษาหาข้อเท็จจริงล่ะ ถ้าสิ่งเหล่านี้เป็นความสุขที่แท้จริงแล้ว มนุษย์ทั้งหลาย ทำไมจึงต้องเบียดเบียนกัน ทำไมจึงต้องทะเลาะกัน ทำไมจึงต้อง มีความฟ้องร้องซึ่งกันและกัน การทะเลาะกันผิดกันไม่ใช่ผิดกันแต่เฉพาะคนไม่มีอะไร ทั้งคนที่มีสมบูรณ์บริบูรณ์ ตลอดถึงมีอาชญากรอาชญากรรมกัน เพราะฉะนั้นจึงว่าความสุขไม่ได้อยู่ตรงนั้น เราพยายามแก้แต่ตรงนั้นก็เลยผลที่สุด ก็ออกจากทุกข์ไม่ได้ ในข้อนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา พระองค์ผู้เปรียบพร้อม เพียบพร้อมไปด้วย ลาภด้วยยศด้วยสรรเสริญด้วยความสุข ในเรื่องอามิสสุขในเรื่องวัตถุพระองค์สมบูรณ์บริบูรณ์ทุกอย่าง ถ้าหากว่า เรามองโดยตาทั่วๆไปแล้วว่าพระองค์ ไม่น่าจะได้ ความทุกข์ จำเป็นจะต้องสลัดออก จำเป็นจะต้องหาหนทางหนีออกจากนั้นน่าจะมกมุ่นอยู่ในที่นั้น เพราะทุกอย่างก็พร้อม ในข้อนี้ มีพยานหลักฐานเป็นความจริง ที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบัน เพราะสิ่งเหล่านั้น ที่ว่า ลาภก็ดี พระองค์มองเห็นว่ามีลาภแล้วก็เสื่อมลาภ มียศแล้วก็เสื่อมยศ มี สรรเสริญแล้วก็นินทาเป็นคู่กันประจำโลก มีความสุขแล้วก็มีความทุกข์ผสมกันไป มีอยู่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา พระองค์จึง มาพิจารณาว่า เมื่อมีทุกข์แล้วหนทางออกจากทุกข์ ที่แท้จริงอย่างมั่นคงก็จะมีแน่นอน เมื่อมีมืดแล้วก็มีสว่างเป็นคู่กัน เพราะฉะนั้นพระองค์จึง หาหนทางที่ จะได้ความสุขที่แท้จริง การแสวงหาหนทางให้เข้าถึงซึ่งความสุขพระองค์พิจารณาเป็นสิ่งที่ การครอง เรือนอยู่เป็นสิ่งที่จะรู้ได้โดยยาก เพราะเป็นเรื่องสลับซับซ้อนละเอียดลึกซึ้ง พระองค์จำเป็นจะต้องสลัดออก ไปหาที่สงบสงัด สละทิ้งทุกอย่าง เพื่อต้องการ รู้ความจริงทุกข์ มาจากไหนที่แท้จริง เราจะกำจัดทุกข์ได้โดยวิธีใด เมื่อพระองค์ ได้ ไปบำเพ็ญธรรมสมบูรณ์บริบูรณ์ ได้พบธรรมะ ทางทุกข์ที่ถูกต้อง พระองค์ได้พ้นทุกข์ที่แท้จริงได้ความสุข เรียกว่าได้ตรัสรู้ธรรมและบรรลุธรรมเพราะธรรมเหล่านั้น ให้พระองค์ได้ ถึงความสุข พ้นจากภัย เรียกว่าทุกข์ภัยในวัฏสงสาร เพราะไปรู้ความจริง ความทุกข์ไม่ใช่มาจาก ไม่มีเงินไม่มีทองไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ ความทุกข์มาจากไม่รู้ความจริง ไม่ได้ฝึกฝนจิตและอบรมจิต ให้รู้ความจริงเมื่อเรารู้ความจริงแล้ว ทุกข์นั่น มันก็เพียงแต่อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเท่านั้น พระองค์จึงอาศัยภาวนาอบรมจิตใจ เพื่อให้รู้ ความจริง เป็นสิ่งที่มั่นคงจะเรียกว่าสัจธรรม อย่างประเสริฐ สัจธรรมที่พระองค์ทรงพบนั่นก็ไม่ได้พบที่ไหน พบอยู่ที่ มีอยู่แล้ว ประจำพระองค์ด้วยและประจำ ปวงชนทั้งหลาย ทั่วไปด้วย ทุกข์เพราะอะไร ที่แรกท่านชี้ลงว่า ชาติเป็นทุกข์ความเกิดเป็นทุกข์ เมื่อเกิดมาแล้วก็มีความแก่ชราคร่ำคร่า ตลอดถึงทรุดโทรมไปตามลำดับ เมื่อสิ่งเหล่านี้ชราคร่ำคร่าทรุดโทรมมีความเจ็บไข้ตลอดถึงมรณะความตาย มีอยู่ประจำ ในอัตภาพอันนี้แล้ว ยศ จะตั้งมั่นคงได้อย่างไร เมื่อสิ่งเหล่านี้ไม่แน่นอน ลาภจะแน่นอนอย่างไร สรรเสริญจะแน่นอนอย่างไรความสุขจะมั่นคงอย่างไร เพราะความสุขต้องมี สิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐาน เมื่อร่างกายคร่ำคร่าทรุดโทรมแก่งอมเต็มที่แล้ว พึ่งอะไรไม่ได้สักอย่าง ใครจะสรรเสริญว่าเราดีมีความสุขให้พรอย่างโน้นอย่างนี้มันสุขได้อย่างไรเมื่อมันชรา หรือมันเจ็บป่วยลุกก็ไม่ขึ้นไปไหนก็ไม่ได้ เอาเงินมากองกองอยู่ให้มีความสุขในกองเงินกองทองมันสุขได้อย่างไร เมื่อธรรมชาติอันนี้มันเป็นอย่างนี้ มันจะเอาสิ่งไหนมามันก็ไม่ต้องการทางนั้นเมื่ออันนี้มันทรุดโทรมแล้ว เพราะฉะนั้นพระองค์จึงค้นคว้าว่า สิ่งที่แก่สิ่งที่เจ็บสิ่งที่ตายนั้นอยู่บนพื้นฐานแห่งรูปขันธ์ พระองค์พิจารณาแยกรูป รูปนี้มันทุกข์จริงหรือมันแก่จริงหรือมันตายจริงหรือ แล้วใครเป็นผู้ทุกข์ ที่แน่นอน พระองค์เมื่อแยกเป็นผมเป็นขนเป็นเล็บเป็นฟันเป็นหนังแล้วสิ่งเหล่านี้ก็เป็นรูปเป็นวัตถุ เขาไม่ได้รู้ตัวว่าเขาเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ใครจะเอาไปทำ อย่างไรเขาก็ ไม่มีความเดือดร้อน ทำได้ทุกตามชอบใจ เหมือนกับคนตาย เอาไปเผาเอาไปทำลายอย่างไรรูปไม่เคยขัดข้องเลย เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์พิจารณารูปชัดตามความเป็นจริง แยกจนถึงเป็นธาตุเป็นขันธ์พระองค์จึงได้ทราบว่ารูปนี้อาศัยธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเท่านั้น มีวิญญาณครอง พระองค์จึงมาตรวจดูวิญญาณอีก เป็นผู้ครองผู้นี้พระองค์จึงทราบชัดโอ้เป็นเพราะเราหลงเพราะเราไม่รู้ความจริง สิ่งเหล่านี้จึง กลับมาเป็นภาระให้หนักให้เกิดทุกข์เกิด พระองค์ก็พยายามมารู้ความจริง รูปขันธ์อันนี้แล้ว เป็นปัจจัยซึ่งกันและกันเพราะความไม่รู้ พระองค์ก็ตรวจดูความไม่รู้ เพราะอวิชชาความไม่รู้นี่เอง เป็นปัจจัยให้เกิดสังขารปรุงแต่ง เพราะความปรุงแต่งนี้เองเป็นปัจจัยอาศัย ให้มีวิญญาณเกิดขึ้น วิญญาณอาศัยสังขาร นามรูป อาศัยวิญญาณ จึงเกิดขึ้น อายตนะอาศัยนามรูป ผัสสะ อาศัยอายตนะ เวทนา อาศัยผัสสะ ตัณหาอาศัยเวทนา ภพ อุปทานอาศัยตัณหา ภพอาศัยอุปทาน ชาติอาศัยภพ ชราเพราะเราเกิดมันจึงแก่ มันจึงแก่คร่ำคร่าถ้าไม่เกิดแล้วเอาอะไรมาแก่ ถ้าไม่มีภพแล้วก็เอาอะไรมาเกิด ถ้าไม่มีตัณหาแล้วจะภพก็มาจากไหน ไล่ถอยหลังกลับขึ้นมาก็เพราะความไม่รู้นี่เอง เมื่อพระองค์ทรงแยก รูปแยกนามรู้ชัดตามความเป็นจริง นามจิต ผู้รู้ก็ไม่ใช่สิ่งที่ทุกข์เป็นธรรมชาติ รู้เท่านั้น ส่วนสิ่งที่ ถูกรู้คือธาตุเขาก็ขันธ์เขาก็ไม่ได้ทุกข์ เมื่อแยกออกจากกันแล้วไม่มีใครทุกข์ พระองค์จึงได้ พ้นจากทุกข์เพราะการอบรมจิตใจให้ฉลาด ให้มีความเห็นชอบที่เรียกว่าความเห็นที่เห็นชาติชราพยาธิ เห็น รูป ขันธ์ ตามความเป็นจริงว่ารูปนี่สักแต่ว่ารูปไม่ใช่สัตว์บุคคล ตัวตน ของ เราและของใคร เป็นรูปธาตุชนิดหนึ่งเท่านั้น เมื่อมารู้ความจริงพระองค์ปล่อยวางได้ไม่มีภาระ พ้นจากภาระ เมื่อ รูปนี้แตกสลายไปแล้ว มันก็ไม่มีภพมีชาติต่อไปอีก เพราะพระองค์มารู้ความจริงเกิดความเบื่อหน่ายคลายความยินดีคลายความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเรา สัตว์ทั้งหลาย ที่ต้องเที่ยว เกิดแล้วเกิดอีกตายแล้วตายอีก หรือเจ็บแล้วเจ็บอีกแก่แล้วแก่อีก ไม่มีที่สิ้นที่สุด มันก็เพราะเหตุใด เพราะความไม่รู้ที่เป็นเหตุปัจจัยอาศัยกันเกิดขึ้น ไปยึดเป็นห่วง อันนั้นเป็นของเราอันนี้เป็นของเรา เมื่อความห่วงอะไรยังมีอยู่ ถึงแม้ว่าจากไปแล้วคิดถึงจะต้องกลับมาอีก เพราะความตัดไม่ขาด ชักตัวอย่างเหมือนกับเรามาสหรัฐอเมริกา ถ้าเราตัดไม่ขาดยังเป็นห่วงอยู่ เราก็จะต้องกลับไปเมืองไทยอีก เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นั่นเพราะอุปทานมีอยู่ ถ้าเราเกิดความเบื่อหน่ายเห็นโทษเห็นทุกข์ ต่างๆ จิตตัดขาดแล้ว อะไรเล่าจะพาไป มันก็ไปไม่ได้เมื่อตัดขาดแล้วไม่มีแม้แต่ขณะจิตเดียวที่จะอยากไป เห็นเมืองไทยเหมือนกับไฟลุกอยู่ตลอดเวลาใครจะไปนั่งอยู่ในไฟ ส่วนผู้ปฏิบัติจิตภาวนา ที่จะออกจากทุกข์ตามหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้านั้น เห็นจิตที่ประกอบไปด้วยความไม่รู้ ไปด้วยความโลภไปด้วยความโกรธเป็นไฟเผาอยู่ตลอดเวลา เรียกว่าราคะคินาโดสะคินาโมหคินา โลภได้เพราะเหตุใดมันจึงโลภ เพราะมันยินดี เพราะมันปรารถนา โกรธเพราะเหตุใด โกรธเพราะไม่สมหวัง ไม่ได้ตามความต้องการ หลงเพราะเหตุใดเพราะมันไม่รู้ความจริง สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็น ปัจจัยอาศัยซึ่งกันและกันเกิด เมื่อเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นไฟที่พระพุทธเจ้าว่าราคะคินาโดสะคินาโมหคินาใครเล่าจะ จะโลภเพื่อประโยชน์อะไรถ้าเห็นเหมือนกับไปนั่งอยู่ในกองไฟแต่มันไม่เห็นอย่างนั้นนึกว่าได้มาแล้วก็จะมีความสุข เมื่อเป็นมาแล้วจะมีประโยชน์ ให้เกิดความอิ่มใจและพอใจ นี่ เพราะฉะนั้นเพราะเราไม่รู้สิ่งนี้ว่าเป็นทุกข์เป็นโทษนั่นเอง เราจึงได้อุปทานจึงได้อยากเป็นตัณหาตัวสมุทัยจึงได้ยึดมั่นถือมั่นเป็นอุปทาน เมื่อเรายึดแล้วก็ต้องไป เพราะเราตัดไม่ขาด เหมือนกับเรายึดที่ไหนเป็นของเราแม้เราจะไปที่อื่นในช่วงระยะหนึ่งระยะใดหนึ่งพอหมดกิจแล้วจะ นี่แล้วก็ต้องกลับมาอยู่ที่นั่นเอง ฉันใดบุคคลที่ละขันธ์ไปแล้วยังไม่เบื่อหน่ายในรูปในเสียงในกลิ่นในรส ในโผฏฐัพพะในความเป็นอยู่มันก็ต้องมีอุปทานมันต้อง กลับมาเป็นอีก ได้อัตภาพมาอีกถ้าบุคคลผู้นั้นมีบุญกุศลคือกุศลธรรมจิตที่ได้อบรมฉลาด มีคุณสมบัติอันฉลาดแล้ว ก็ได้อัตภาพ ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ เพราะอาศัยความฉลาดที่เรียกว่ากุศล เกิดในที่ สมบูรณ์บริบูรณ์มาด้วยมนุษย์สมบัติตามสมควรแก่ภาวะ ถ้า มนุษย์ไม่ได้ อบรมจิตใจให้ฉลาด ในการบุญการกุศลอันนี้ให้รูปนี้บุญอัน ควรทำอันนี้บาปควรละ ทำตามใจที่ตนชอบ ไม่ได้ฝึกฝนความดีเรียกว่า หมกมุ่นอยู่ในอกุศลา คือ ทำที่ยังจิตไม่ให้ฉลาด ด้วยความอุปทานความอยากยังมีอยู่ ถึงแม้ว่าจะต้องปรารถนาสิ่งที่ดีแต่ก็ไม่มีทุน ในทางความดีเพราะตนเองไม่ได้ทำไว้ ก็ได้เกิดอีกถึงได้อัตภาพก็ได้อัตภาพที่ ต่ำทรามเลวทรามเพราะอกุศลธรรมมา ที่ตนได้กระทำไว้ จำเป็นจะต้องเกิด ไม่มีใครห้ามได้ เมื่อเราทำกระทำกรรมไว้แล้ว มีเจตนาได้เจาะจง ทำไว้แล้ว สิ่งเหล่านี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดไม่มีที่สิ้นที่สุด การภาวนาเพื่อสอดส่องมองให้รู้ตามความเป็นจริง เหล่านี้แล้วมาปล่อยวางทำจิตใจของเราให้สงบ ถึงเราละไม่ขาดก็ได้สงบชั่วคราว แรกๆได้สงบชั่วคราว จิตใจจะมีความสุขแค่ไหนเพียงไร เมื่อเปรียบเทียบกับความสุขกับอามิสที่เราเคยได้ มีข้าวมีของมีเงินมีทองมีลาภมียศต่างๆกับความสุขที่เกิดขึ้น อาศัยอบรมจิตภาวนาได้ความสงบ ในสมัยครั้งพุทธกาล อริยสาวกทั้งหลาย ได้มาอบรม จิตภาวนา ท่านเหล่านั้น ล้วนแต่ผู้ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ มั่งคั่งเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตลอดถึงเป็นกษัตริย์เป็นพราหมณ์ผู้มั่งคั่งก็มี แต่เมื่อได้มาอบรมได้ความสงบสุขทางด้านจิตใจแล้ว เลิกละความสุขที่มีอยู่มาก่อน สลัดทิ้งไม่ห่วงใยอะไร ใครจะ นำมามอบให้ก็ไม่ยอมรับเอาอีก บางองค์ บิดามารดาเป็นเศรษฐีมีลูกคนเดียว พอได้รับความสุขในทางธรรมแล้ว พ่อแม่จะอ้อนวอนกลับให้ อยู่ราชอยู่ในกองเงินกองทองทรัพย์สมบัติเองก็ไม่ยอม สลัดทิ้งเป็นของคนอื่นไป ทำไม จึงมองเห็นสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นความสุข เพราะอาศัยการอบรมจิตให้ได้รับความสงบ เห็น ปัญญาอันเห็นอันชอบ สามารถเห็นภาระธุระในการสิ่งเหล่านั้น กระทบกระเทือนไม่ได้ทำจิตให้สงบ ไม่ได้ทำจิตใจให้สะอาด วัตถุเหล่านั้น ล้วนแต่มา เพื่อให้ได้ความสุขของอัตภาพร่างกายเท่านั้นเอง ท่านมาทราบความจริงเรื่องร่างกายเมื่อมันไม่เที่ยง มันแปรปรวนมันอยู่อย่างนั้นแล้วเราจะเอาสิ่งใดมาพอกพูนให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ให้ได้ความสุขเต็มตามความ อยากหรือให้ได้พอใจตามความต้องการเป็นอันนับเป็นไปไม่ได้ มันต้องบกพร่องอยู่เป็นนิจ เพราะมันคล่ำคล้าเป็นนิจทรุดโทรมเป็นนิจ ไม่เที่ยงอยู่เป็นนิจ เอาสิ่งไหนเข้ามามันก็ เป็นของไม่เที่ยงอยู่เป็นนิจ หมดไปหมดไป ถ้าพูดถึงของไม่สะอาด รถเป็นของไม่สะอาดเอาสิ่งที่สะอาดเข้ามาจากภายนอก มาถึงอัตภาพร่างกายแล้ว ก็เป็นล้วนแต่ กลายเป็นของไม่สะอาด เราจะต้องแก้ปัญหาเรื่องไม่สะอาดทุกวันทุกวัน เราจะต้องแก้ปัญหาเรื่องทรุดโทรมทุกวันทุกวัน ท่านเห็นชัดในข้อนี้ท่านจึงเบื่อหน่าย ท่านจึงปล่อยวางและจิตใจมันสงบ เบิกบาน ผ่องใสสะอาดบริสุทธิ์ จึงได้ออก ความเชื่อความเลื่อมใสรับรองตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ตรัส ว่านัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี อันนี้เป็นความกล่าวที่ ถูกต้องทีเดียว เป็นคำกล่าวสัจวาจาเป็นความจริง เห็นด้วยเพราะจิตเข้าไปสงบถึงนั้นแล้ว มันมี ความ รู้สึก ว่ามันผ่องใสสะอาดสงบจริงๆมันหมดภาระ ไม่มีอะไรมาทับถมจริงๆเพราะเหตุนั้นเราทั้งหลายถึงแม้ว่ายัง ไม่เห็นอย่างแท้จริงเราก็พยายามอบรมปล่อยวางเพื่อสร้างกำลังใจของเราให้เข้าถึงความสงบ เราเพียงเห็นไปตามระดับสะสมบารมีธรรมไปตามระดับ เมื่อกำลังเพียงพอแล้ว วันหนึ่งจะเป็นของเรา ขอให้เราทั้งหลายปฏิบัติให้ถูก ให้ตรง ตามทาง เมื่อเราปฏิบัติ ตั้ง เดิน ถูกตามทางแล้ว ก้าวไปแต่ละก้าวละก้าวก็ย่อมขยับ ขยายตัวของเราให้เข้าใกล้ไปทุกทีทุกที นับวันแต่จะใกล้เข้าไปถ้าเราก้าวไปไม่หยุดยั้ง วันหนึ่งข้างหน้าเราจะได้ สัมผัสกับสิ่งที่เราต้องการแน่นอน ถ้าหากว่าเราพยายามไปในทางที่ผิด ไม่ถูก หันหลังใส่ทางถูกหันหน้าไปทางผิด แต่ละก้าวละก้าว นับวันแต่จะห่าง ไกลออกไปทุกทีทุกที ไม่มี วันที่จะได้ พบธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้ศึกษา ให้เข้าใจ ปฏิบัติตามที่เราได้เข้าใจนั้นให้ถูกต้อง เราก็จะได้ประสบความสุข ความเจริญตามหลักธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้าพาประพฤติปฏิบัติมา ได้รับความสุขมาแล้วเป็นจำนวนมากต่อมาก เพราะการปฏิบัติอย่างนี้ การที่เรามาศึกษาปฏิบัตินี้ถ้าเราพิจารณาให้ละเอียดแล้ว เป็นการศึกษาในสถาบันอันสูง มีสถาบันที่ไหนในโลก จะสอน อย่างนี้ วางหลักวิชาอย่างนี้ หลักวิชาที่สร้างขึ้นมานั้นเป็นวิชาของ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มี พลังบารมีอันได้สร้างสมอบรมมา ผู้มีสติปัญญาอันบริสุทธิ์หมดจด เพราะฉะนั้น พระองค์แสดงธรรมออกจิตใจอันบริสุทธิ์ อันมีปัญญาหาที่ ปกปิดกำบังไม่มี ในโลกทั้งสาม ไม่ใช่ พระองค์รู้เฉพาะในมนุษย์โลกเท่านั้น แม้ในเทวโลก พระองค์ก็ได้ตรัสรู้ได้พระองค์ก็ได้เป็นครูเป็นอาจารย์ จึงได้นามว่าสัทธาเดวมนุษย์สานัง พระองค์เป็นพระศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเรามาประพฤติปฏิบัติ ตามหลักธรรมคำสอนของพระองค์เราควรให้ความสำคัญ ให้หนักแน่น จะสักแต่ว่า ศึกษาสักแต่ว่าทำ แม้แต่ทำเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมีประโยชน์ เมื่อเรารวบรวมกำลังให้เพียงพอแล้ว นั่นเราจะปรากฏชัดเกิดขึ้นในจิตใจของเราเรียกว่าสันทิฏฐิโก เราจะได้เห็นแจ้งประจักษ์ในจิตใจของเรา